ผมเริ่มเดินทางจากตัวเมืองลำปาง มุ่งสู่อำเภอเมืองปาน เพื่อที่จะไปยังอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ถือเป็นอีกหนึ่งอุทยานที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งน้ำตก บ่อน้ำร้อน รวมไปถึงสัตว์ป่าและพันธุ์ไม้นานาชนิด
60 บาทครับ
ข้าวกับเงินสดนะครับ
ใช่ครับผม อุทยานยังมีเป็นระบบเงินสดอยู่เด้อ
นี่คือลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ที่หลายๆคนมักจะนำไข่ไก่หรือไข่เป็ดมาต้มให้เป็นไข่ออนเซ็น อีกทั้งยังมีบ่อน้ำร้อนไว้สำหรับให้เราลงไปแช่ได้ด้วย น้ำตกแจ้ซ้อนนั้นเป็นน้ำตกที่เกิดขึ้นจากลำน้ำแม่มอน มีน้ำไหลตลอดทั้งปี อีกทั้งยังมีความสูงทั้งหมด 6 ชั้นด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้ผมเดินเล่นเพียงแค่ชั้นที่ 1 เท่านั้น ถ้าได้มีโอกาสมาอีกครั้ง หวังว่าจะเดินขึ้นไปถึงชั้นที่ 6 และชมความงามของน้ำตกแต่ละชั้นที่แตกต่างกันออกไป